เฮ้ย
ขายของไป
ก่อนเราจะไปดูคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe คลิปนี้ก่อนนะครับผมกด
อย่าลืมกดกระดิ่งนะกดรัวๆๆๆนะครับผม
Subscribe ด้วย กูพูดตั้งแต่ต้นคลิปอ่ะเดี๋ยวพวกมึงดูคลิปไม่จบกัน
สวัสดีครับพวกเราจี๊ดจ๊าดครับผม อ้าว ไม่ใครสวัสดีกับกูนะ
เฮีย
โอ้อารมณ์นี้เนี่ยนะ
เฮียอะไร เอ้ยเราต้อง energy มาพลังมาดิโควิดแล้วไงวะ
ช่วงนี้เศร้าว่ะไอ้สัส
ทำไมอ่ะ โควิดแล้วไงไม่อยากไปกลัวโควิดดิ
แดกกุ้งไม่ได้
พูดกับแม่
เที่ยวก็ไม่ได้
กินเหล้าก็ไม่ได้เนอะเบียร์ก็ไม่ได้
แล้ว ทำไมมันคึกคืนจังวะ
ไม่ได้เหรอขอนั่งหลบไม่ไหวละ
มึงมาแค่เปิดรายการ
เดินมาแค่เปิดรายการเนี่ยเมื่อยอ่ะยังไงวันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับผม
ก็ คือวันนี้แม่งโควิดชิบหายเลย
เคยเลยมาทำอะไรกันครับโควิด
ขอเล่าความเศร้าได้ไหมวะ
ทำไมวะพี่
คืออย่างงี้เพราะว่าเราไม่ต้องทำเหี้ยอะไรในโควิดหรอกเรามาพูดถึงโควิดดีกว่า
ยังไง
เราจะมาพูดเรื่องณสถานการณ์ตอนนี้หรือสถานการณ์ที่ผ่านมาก่อนดีสถานการณ์ที่ผ่านมาเจออะไรบ้างนะ
ตอนนี้ รอบที่แล้ว
แย่ว่ะพี่จริง
รอบที่แล้ว
รอบที่แล้วกูอยู่ในห้องจำได้ว่ากูอยู่ในห้องพักประมาณ2 เดือนเต็ม
2 เดือน
2-3 เดือนเลยไอ้เหี้ยแล้วเป็น
2 เดือนทำอะไรอ่ะ2 เดือนทำอะไรก่อน
ก็เล่นเกมกินข้าวแล้วก็ว่าเอ้ยไม่ใช่
แน่ใจว่าไม่ชัก
อ่ะ
ชักนิดนึง
ยังไง
ชักนิดนึง อันนี้คือของมึงนิดนึง
ไม่ชักว่านิดนึง
ของพี่นิดนึงของกูทุกวันเลย ไอสัตว์ดูไม่หื่นเลย แม่บอกแม่กักตัวตอนนั้น happy อยู่บ้าน happy
อยู่กับเมีย
ไม่มีเมีย ไม่รู้จักเมีย
นี่มึงบอกผ่านสื่อมันต้องการอะไรวะเนี่ย
โสดครับ direct ได้ฮะ mappiiz_wtn ครับผม
มีบอก IG ด้วย
direct มาได้ฮะ
เฮียจริงๆ
โอ้ยเหี้ย
เอาละ
แล้วไม่ถามกูเลยว่ากูเป็นอะไรบ้าง
ยังไม่พูดไม่จบเลยเอาจริง
เอ้ย
อ๋อ
คือพี่แม่งขัดเนี่ยงงมากงงไม่ไหวจริง
อ๋อโอเคโอเคโอเค โอ้ยไหว
แล้วมีความสุขว่าตอนโควิดอ่ะตอนจากแค่ fail กับการที่เปิดร้านตอนนั้นแล้วเจอโควิดไป
อ๋อ ร้านชาป่ะที่ตอนนั้นที่แบบมาเจอใหม่
ใช่ใช่ร้านชาไปก็เลยเจอโควิด
อ๋อแต่ก่อนแม่เปิดร้านชาเหรอ
ๆเจ้าของธุรกิจ
ใช่เป็นธุรกิจใช่
จริงเหรอ
อืม
แล้วก็เลย
อ๋อชาอะไรชาอะไร
ชาชัก
ชักอะไรชักอะไร
ฮะ
ชักอะไร
ชาชักอะ
ชักอะไรชักอะไร
ชักว่าว
ว่าอะไร
จุฬาลงกรณ์ประตูเนี่ย
จุฬาอะไร ตัวนะ
ประตูตีหัวพ่อมึงแตกเนี่ย
มึงด้วยนะ
เอาให้จนได้นะ
นะ
ก็ประมาณนั้นแล้วก็เจอโควิดไปอะไรเงี้ยก็คือแบบมันก็เลยต้องปิดตัวลงไปแต่ก็ยังมีแผนที่จะทำต่ออยู่นะรอทุกคนมากินอยู่
แล้ วจะไปปะ
ไปไหน
เดี๋ยวพ่อ
ตอนแรกกูนึกว่าจะไปชักว่าว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
แต่พูดถึงอ่ะกูไม่เชื่อหรอกว่ามีใครชักว่าว
ใช่ไหนโชว์ที่โชว์ไปหนึ่ง step แล้วเคยอยู่ห้องตอนโควิดเงี้ยเคยชวนใครมากินเลยอะ
เลอะไรอ่ะ
เลยทำไมยอกอะ
เลเรายอก
หลอกเขาไม่เย่ถูกป่าวะ
เออเลยทำไมยอกอะ
เราเข้าไปเยอะ เลทำไมยอกวะใครอยากกินเลนะครับก็ไปกินเลห้องพี่แม็ปได้นะครับ
เลย ว่ามีคนไป
อโศกครับผม ไม่ใช่ครับ
เฮ้ยแล้วจากคลิปที่แล้ว300 วะถามน้องไอซ์ป่ะน้องไอซ์จากคลิปที่แล้วน้องไอซ์
ไม่รู้อ่ะของใคร
ถ้าคลิปนี้ใครที่ดูอยู่นะครับผมแล้วใครอยากให้น้องไอซ์กลับมาก็คอมเมนต์ไปได้เลยจะกลับมาป่ะ
อืม
ไม่รู้ต้องไปคุยกับเขาเองอันนี้ก็ต้องไปถามเขาเนาะ
ไม่คุยกับเขาเอง
ได้ภาพพวกเราอาบน้ำไปชุด
ก็ถ้าเกิดมี ถ้ามีคอมเมนต์มาเยอะๆก็เขาอาจจะกลับมาก็ได้อะไรเราไม่รู้หรือว่าน้องอาจจะเป็นน้องอะตอมก็ได้นะถ้าแบบคอมเมนต์มาอยากดูน้องอะตอมอะไรเงี้ยกลับมา
ไอ้เหี้ย เออถึงว่า เออใช่ใช่ใช่ อืม
เออนะไป
ก็ได้เหมือนกัน
ช่วงโควิดงี้ก็ไปทำอาหารนะ
เออใช่ไหมไปทำ
เห็นช่องน้องเขาทำอาหารอยู่นี่
เออ
อ๋อใช่เหรอ
อืมเห็นแบบอยู่
ใช่
อ๋อ
เราก็ทำอาหารเป็นนะเราเป็นพ่อบ้านใจกล้าทุกอย่าง
โอ้ยเหี้ยไข่ดาวทอดยังไหม้เลยสัตว์
ก็นั่นพี่คนเดียวไงอย่าพูดไหมว่าพี่โจยฮะเราต้องกีดกั้น
แล้วเมื่อเช้าครูฟังข่าวข่าวหนึ่งที่เขาบอกว่าของต่างประเทศเขาบอกว่า
อันตรายอ่ะ อ่า
ที่สหรัฐอะไรสักอย่างอ่ะเขามีโควิดสายพันธุ์ใหม่มาซึ่งวันเดียวเออที่อังกฤษเลยนะเออ
ที่อังกฤษเปล่า ใช่ไหมที่มันแบบที่มันที่
ใช่ที่ฝั่งยุโรปอะอะไรประมาณนั้น
ที่ฝั่งยุโรป
ที่เขาบอกว่าเป็น
โซนนั้น
ที่เขาบอกโรคยังร้ายแรงแต่มันจะติดง่ายขึ้นอะไรสัก
อืม
ใช่เขาบอกว่ามันเป็นโควิดนี่แหละแต่เป็นสายพันธุ์ใหม่ซึ่งตอนนี้ติดไปแสนคนอีเหี้ย
อย่างใช่ไหม
แต่เลยเหรอวะ
แสนคนเออคือ
แล้วสายพันธุ์ใหม่อันนี้ก็คือยังป้องกันเหมือนเดิมได้อยู่นะ
โอ้ my god
อ๋อเออนั่นคือแบบว่าแค่บ้านเราอ่ะ500คนแม่งก็แบบตื่นตระหนกแล้วอ่ะ
เออ
ไม่มันต้องอีกอย่างหนึ่งว่า
ตื่นตระหนกแพนิคแล้วอ่ะ
<coughs> ของเราว่าถือว่าเป็นประเทศที่ป้องกันได้ดีอันดับต้นๆตั้งแต่รอบแรกเลยตั้งแต่
ของเรามันปิด ตั้งแต่แรกใช่
ใช่ใช่
แรกเลยนะ
แล้วเราเงียบมานานแล้วไง
ใช่
อืม
เงียบมาหลายเดือนหลายแบบ
ใช่เพิ่งมาเป็นช่วงเนี้ยแล้วดูตอนนี้นี่พอแป๊บแป๊บพอมาปุ๊บตอนนี้สั่งล็อกดาวน์อะไรมันเกือบหมดเลย
เออ ยาวเลย อืม
แบบแล้วมันจะแบบมันจะกลายเป็นคือกูเห็นแบบแม่งติดเชื้อแม่งแบบกลายแบบเขาเรียกว่าเชื้อมันกลายเป็นนู่นเป็นนี่ได้กูกลัวมันกลายเป็นซอมบี้เลย
บ้าบอ
เดี๋ยวก่อนไปไปก่อนมาเนี่ยไป
อาจจะกลายเป็นซอมบี้ป่ะวะ
ก่อนมานี่มึงดู Netflix มาใช่ไหมจ๊ะหรือ
ไปดูแบบ Walking Dead อย่างเงี้ยเห
ดู Walking Dead
รอดู Residentอย่างงี้มาปะเนี่ย
ดูเหี้ยอะไรมา
เออแล้วแบบว่าไอ้เหี้ยมันก็ไม่แน่หรอกอะมึงคือการจะทำหนังเรื่องหนึ่งอะผมคิดว่ามันต้องมีข้อมูลจริงมาถูกป่ะ
มันอาจจะเป็นอะไรนี่นะไอยาใช่ไหมพี่
เคย ไม่ใช่กูเคยดูเหมือนกันนะแต่อันเนี้ยกูคือมีช่วงหนึ่งตอนที่ Walking Dead มาใหม่ๆอะกูเคยดูว่า Walking Dead ไอ้พวกซอมบี้มีจริงหรือเปล่า
เออ
เหมือนมีใน YouTube นะที่แบบคนแม่งแบบ
เอ้ยแต่แบบเคยเห็นไอ้คลิปที่มันเป็นเหมือนยาอะไรสักอย่างที่มันเป็นยากล่อมประสาทแล้วที่แบบ
ที่แบบโด ไม่รู้เว้ยคือจำไม่ได้ไม่รู้
แต่ทำไมกูเคยเห็นเขาบอกว่าที่ต่างประเทศที่อเมริกามันมีซอมบี้หลุดออกมานะแบบมันจริงๆอ่ะมันมีจริงๆอ่ะแบบมันหลุดออกมาแล้วแบบเขาก็ปิดข่าวแล้วแบบมันเคยลงข่าวแป๊บหนึ่งแล้วมันก็โดนปิดไปเว้ย
มึงไม่ได้แย่งดูการ์ตูนหลานใช่ไหม
เออ เลอะเทอะเนี่ย
เนี่ยไอ้เหี้ยกูพูดจริงกูพูด
เลอะเทอะ
ใช่เหรอ
จริงเออมันบอกว่ามันเป็นซอมบี้หลุดมาหกเขาบอกหกตัวกูยังจำได้อยู่เลย
หกตัวเลยอ่ะ
เออจำได้อยู่เลยแต่
เย็ดเข้ไอ้เหี้ยหกตัวนี่แม่ง
แบบ คือมันก็ไม่คือมันก็
มีใน YouTube ไหมเนี่ย
ไม่คือมันก็
search เลยได้ไหมเนี่ย search เลย
ฟังก่อนคือมันก็แบบไม่ได้เราบอกว่าไปกัดปุ๊บแล้วเป็นเลยมันอาจจะแบบช้ากว่านั้นหรือมันอาจจะแบบไม่เขามันอาจจะเป็นซอมบี้ที่แบบยังเป็นคนอยู่เป็นผีดิบอะไรอย่างนี้แหละมั้ง
อ่า อ๋อ อ่า
เออมันไม่ได้แบบ
เอาอย่างงี้เอาอย่างงี้แล้วสมมุติว่าถ้าเกิดแม่งมีขึ้นมาจริงๆอ่ะแต่ว่าอยู่ๆเนี่ยไอ้เหี้ยโควิดที่คนที่ติดโควิดแม่งกลายเป็นซอมบี้ทั้งหมดเลยพี่จะทำไงวะ
เออ เออ กูหาของป้องกัน
เออโอเคเข้าใจละ พี่โจยด้วย
อ้าวกูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยวมึงให้ความคิดเห็นกู
ก็เข้าใจแล้วไงอ๋อ
กูกำลังดูเลยกำลังดูเลยซอมบี้ในชีวิตจริงเนี่ย
เดี๋ยว
สงสัยกูสงสัยกูสงสัย
โอ้โหซอมบี้ในชีวิตจริงเฉย
เมื่อกี้ไงนะ
ก็คือสมมติว่าถ้าเกิดแบบแม่งโควิดทั้งหมดเนี่ยกลายเป็นซอมบี้อ่ะพี่คิดว่าไง
ก
กูรอดตายแน่นอนู
พี่คิดว่าไม่พี่คิดว่าพี่จะแบบ
ใส่ไม่รู้อ่ะ กูใส่แมสติดกันซอมบี้
ทำยังไง กันถ้าเจอสมมติเนี่ยออกจากบ้านไปไอ้เหี้ยแม่งซอมบี้เต็มหน้าบ้านเลยแบบเหี้ยโอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ถ้าถามกูนะต้องดูว่าซอมบี้เป็นเรื่องไหนถ้าเป็นเรื่อง World War Z กูขอมอบเดี๋ยว
คือ แบบคานไปให้กัดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นแบบ World War Z ที่เป็นวิ่งงั้นกูก็
แบบคานไปเอาเชิญกัดกัดกูเลยอย่างเงี้ย
คือ คือหมายว่า
มอบ
มันวิ่งเร็วจัดนะก็ถ้าใครยังไม่ดูเรื่อง World War Z ครับผมมันเป็นซอมบี้ที่วิ่งเร็วแบบวูบวูบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
แต่ถ้าเป็น Walking Dead ก็ไหวอยู่ไหวอยู่
ก็ว่าอยู่ไหวอยู่ Walking Dead นี่กูหามีดหาสปาร์ต้าเลย
โอ้ยเฮีย แม่ งยืนอยู่ตรงนั้นกูว่าเดินผ่านกูยังไม่รู้เลยเป็นซอมบี้
กูแดริวแน่นอนถือหน้าไม้
เออเออ
คือเรื่อง The Walking Dead อ่ะมันเป็นซอมบี้ที่แบบว่าเดินช้า
เออ
อารมณ์หนังแม่ง
อันนี้คือเราไม่ได้พูดถึงโควิดแล้วนะอันนี้คือเราพูดถึงไอ้นี่แล้วรีวิวหนังเนี่ย
เฮ้ย ถ้าใครอยากเห็นพวกเรา spoil หนังก็เม้นมาบอกได้
เออ ใจเมนก็มานะไอ้เหี้ย spoil กันยับเยินเนี่ยหรือแม่ก็แบบเป็น react MV ใหม่อะไรนะ
แต่ มันหนังนะมันโอเค อยู่
คือเฮ้ยกูว่าคือถ้ามันมีซอมบี้จริงอ่ะกูอยากแบบไปขโมยปืนอะแล้วแบบมายิงมันอะ
แต่ทำไมหน้าตามดูลามกอ่ะเหมือน
มึงแบบมึงไปข่มขืนที่ซอมบี้แบบ อยู่อย่างเงี้ย
เหมือนมึงกูว่าถ้าซอมบี้มีจริงแล้วจะเป็นแบบซอมบี้นะ
เออ
ผู้หญิงไม่น่าเข้าใกล้
ซอมบี้ผู้หญิงกันนะ
อยากให้พี่คุ้มครองไหมจ๊ะ
กูแบบเฮ้ยเดี๋ยวพี่คุ้มครองเองอะไรเงี้ยเออ
เออพี่คุ้มครองเอง
เดี๋ยวก่อนโควิดกลายเป็นซอมบี้ได้ไงวะ
เออเลยพี่เอสเอาไงช่างกลับ
มันสามารถกลายพันธุ์
แต่ว่า
มาช่างมัน
ให้พูดอ่ะมันมีความใกล้เคียงตรงที่ว่าแม่งติดกัน
แต่มันมี
มันติดกันง่าย
ง่าย
ง่ายง่ายง่าย
ไง เออเออ
คือแม่งติดจากการแค่หายใจอ่ะ
มันมีคลิปหนึ่ง
อย่าสะกิดเยอะช่วงนี้ไอ้สัสอย่าสะกิดเยอะคุยกันเฉยๆพออย่าสะกิดเยอะ
เออไอ้เหี้ย เขาให้ ลืมอ่ะลืมเลยมันต้องใส่แมส
อย่าสะกิดเยอะ
คือแล้วมันมีคนนึงมันทำแบบว่าถ้าจะป้องกันได้จริงๆนะแม้แต่ส่วนหนึ่งแต่ว่ามันมีคนหนึ่งที่มันทำแบบเป็นแบบห่วงยางอย่างเงี้ยแล้วมันก็คือคนห้ามเข้าใกล้มันอะ
คุยกันไอ้เหี้ย social distance
เอออารมณ์แบบว่าถ้าไม่มีใครเข้าใกล้มันมันก็ไม่ติดแน่ๆเข้าใจปะ
ประมาณ2 เมตรเงี้ย แต่มันก็ไม่ 100%หรือเปล่า
ไม่มีใครคือ อ่ะคืออ่ะมันก็ยังดีกว่ามึงไปเบียดกับคนอื่นอ่ะ
เออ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 
อ๋อเออคือเห็นแวบๆเห็นแวบ
เออมันก็ยังดีกว่าแบบมึงไปเบียดคนอื่น
แต่พูดถึงก็คือมันก็ควรเอาถ้าพูดถึงเรื่องป้องกันอ่ะเราแม้ว่ามันควรป้องกันนะไม่ว่าจะเป็นของดิบอ่ะไม่ว่าจะกุ้งก็ตามหรืออย่างอื่นก็ตามไม่ว่าหมูเนื้อไก่
ๆแต่
ทุกสารพัดการกินเออทุกอย่าง
ทุกใช่ทุกการกินของทุกคนอ่ะเน้นให้ไปเป็นของสดไม่เอาสดของสุกดีกว่าคือทำให้มันสุกอาจจะแบบไม่อร่อยหน่อยแต่คือแม่งปลอดภัย
ทุกอย่างทุกอย่างก้าวอะ คือเอ้ยคือ
เราควรรักษากันแล้วก็คือ
กูรู้ป่ะกูรู้สึกโควิดมันเหมือนพยาธิที่แบบว่ามันไต่มันก็ไต่เข้าไปในตัวเหี้ยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือพี่เคยโดนพยาธิไต่ไหม
ถ้าให้ผมแนะนำในเรื่องของโควิดนะก็คือหนึ่งต้องล้างมือเยอะๆ
ใช่
แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์
พกเจลอา
แล้วก็ใส่แมส
ที่สำคัญใส่แมส
แล้วก็พยายามแบบหลีกเลี่ยงผู้คนและที่สามก็พยายามกินเหล้าเยอะๆเพราะว่าเนี่ยผมกินเหล้าตั้งแต่ช่วงโโควิดต้นปีทุกวันเนี้ย
ควรห่างระยะ เออยังไม่เคยเป็นเลย
ผมก็พยายามให้แอลกอฮอล์อยู่ร่างกายเนี่ยกับผมตลอด
อ่า ก็คือแบบเป็นห่วงทุกคนก็เลยคือแบบหมายว่าเป็นห่วงทุกคนก็คือเอาแอลกอฮอล์มาให้เรากินแทน
ใช่ นั่นไง
มึงรณรงค์ให้กูกินเหล้าเนี่ย
แล้วเราก็ต้องคิดอย่างนะ
อ่า
ร้านเหล้าอ่ะเขาหายรายได้ไปเท่าไหร่เด็กเด็กเราเขาหายรายได้ไปเท่าไหร่
ใช่ ใช
ถ้าไอ้มีช่วงนึงที่เราต้องไปอุดหนุนน่ะ
่ ใช่ไหมที่เราต้องไป entertain น้องเขาเรียกน้องเขามา entertain
อืม ไม่ได้อยากเที่ยว
ให้ทุนการศึกษา
จริงๆไม่ได้อยากเที่ยวนะ
ไม่อยากเที่ยว
จริงๆอ่ะอันเนี้ยต้องเข้าแล้วเราอ่ะเหล้าแอลกอฮอล์ที่อะไรต้องเข้าแล้ว
ใช่ ให้เขาจะได้มี ให้เขาจะได้เอาตังค์ไปเที่ยวกับผัว
นี่ถ้าเข้า
ต้องเข้าแล้ว
ถ้าร้านถ้าเราเข้าเรานะเราจะบอกชื่อเราให้เลย
ต้องเข้าแล้วเดี๋ยวเราไปเล้าเขาเลย
เผลอๆนะจ่ายมากกว่าที่เขาได้
มาจ่ายมากกว่าที่คุณจะจ่ายให้พวกเราอีกอันนี้คือที่เราทำคลิปนี้ขึ้นมาเราเป็นห่วงทุกคนเราก็แค่อยาก entertain ด้วยเราก็คือเป็นห่วงทุกคนอยากให้ทุกคนตั้งรับกับการที่มาเจอโควิดในระลอกนี้เหมือนกัน
ใช่ใช่
แต่แม่งน่ากลัวจริงนะโควิดรอบเนี้ย
ใช่แต่มันน่ากลัว
มันน่ากลัวเพราะว่ามันเยอะจริงอ่ะ
ทุกคนควรระวัง ก็อย่างที่แม่บอกไปรอบที่แล้วนะฮะตอนแรกว่าที่เราทำคลิปนี้เราอยากให้ทุกคนสนุกด้วยแล้วก็อยากให้ทุกคนเหมือนรู้ทันโควิดมากขึ้นไม่ใช่ว่าเราแม่งคือระลอก2แล้วเราไม่ต้องแบบไปตื่นตระหนกเหมือนรอบแรกที่แบบเฮ้ยกลัวหรืออะไรเงี้ยคือเราควรที่จะกลัวเหมือนเดิมนะไม่ใช่ว่าแบบเหมือนชินกับมันไปแล้วอะ
อืม แต่ว่า แต่ก็ยอมรับอย่างหนึ่งนะว่าตอนที่โควิดรอบแรกอ่ะมันมีอะไรที่ใหม่ตลอดเลยนะ
ใช่
อย่างแรกที่เห็นเรียวๆนะ
แกไป
เซเว่นปิดมึงเคยเห็นเซเว่นปิด
อ่ะใช่เซเว่นปิด
แล้วก็มีอาชีพใหม่อาชีพใหม่คือพวกอะไรพวกวิ่งรถ
มันมีอยู่แล้วนะ
แต่ว่าสิ่งที่ตกใจและน่ากลัวที่สุดเลยนะว่าคนไทยไม่ได้กลัวโควิด
คนไทยกลัวอะไรพี่
มากเท่าไหร่กลัวไม่มีเหล้าแดกมึงเห็นเหล้าไอ้ตอนที่เขาเปิดเหล้าใหม่อ่ะ
เออใช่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 ที่เขาเปิดให้ขายวันสองวัน
มึงก็เห็นกูหนึ่งในนั้นกันแหละกูก็ไป
เป็นยังไงวะ
ไอ้ที่เขาไปตีกันที่แมคโครที่แบบแม่งแย่งเหล้าแย่งเบียร์กันอะ
ใช่
เนาะโอเคครับก็ทั้งหมดทั้งมวลนะที่เราพูดมาก็
อืม
เรานอยหนึ่งเรานอยโควิดสองเราออกไปทำอะไรไม่ค่อยได้
ใช่ครับ ใช่เราให้ไปทำคลิปทำนู่นทำนี่ไปเล่นอะไรก็ไม่ค่อยได้เหมือนเดิม
เราก็เลย แล้วก็เราแบบ มาอัปเดตข่าวสารว่าตอนนี้โควิดมัน
อืม
ใช่
เป็นยังไงมันน่ากลัวขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ถูกต้องครับผม
แล้วก็ซึ่งโอเคเดี๋ยวเราขอปิดคลิปเพียงเท่านี้แล้วก็
ใช่
ฝากให้ทุกคนดูแลตัวเองด้วยแล้วก็
ใช่
ใช่
ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะครับผม
ครับ
แล้วกูก็จะร้องเพลงว่าเพลงที่ว่า
เราจะทำตามสัญญา
ไม่ใช่เพลงที่กูฟังตอนนั้นนะโอ้ยเบื่อเบื่อเบื่ออยากฟังเหมือนกันเลย
เบื่อเบื่อเบื่อ
เออ
ฟัง
ที่มันมีผู้หญิงคนหนึ่งมาเต้นไงที่มันดังๆอ่ะ
เออ งั้นปิดไปด้วยเพลงนี้นะโอ้ยเบื่อเบื่อ
โอ้ยเบื่อเบื่อเบื่อ
เออ
เบื่ออยากกินเหล้าแล้วก็อยากเจอเพื่อน
อย่าลืมกดติดตาม subscribe จี๊ดจ๊าดด้วยนะครับผม